สวัสดีครับแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ อ่ะมาเลาะหัวเลาะสวนเบิ่งเจ้าน้อยเนาะพี่น้องเนาะนะครับ ได้ยินหลายคนบอกว่ามาเกี่ยวหญ้าเลยกล้วยเจ้าสุกว่าซั่นเด้ อีเกียดังวิ่งหุ่มเต็มอยู่ว่าซั่นตัดมากินเด้อซั่น พุ่นละทั้งพุ่นละ นะไปเบิ่งพี่น้องมีเครือใดสุกเนี่ยนะครับสำหรับกล้วยเฮา ไป แม่นข้างล่างคือหกเลยล่ะ อ่ะเครือนี่บ่ทันสุกพี่น้อง กำลังจะสุกเนาะนะเราไปเบิ่งเรื่อยๆนะครับนี่คือกล้วยที่ปลูกไว้อยู่ข้างหน้าใหญ่พี่น้อง ปุ่น เฟื่อหัวเขาจะอยู่บ้านเนี่ยกล้วย เนาะ ไปเลาะดูเลาะดู นี่ก็ย่างพี่น้อง ใช้คำว่าสุกอยู่ใช้สนะ อ่ะกล้วยเป็นพืช อาจจะว่าไปแล้วก็เป็นพืชค่อนข้างทนแรงพี่น้องนะครับ เป็นพืชนำร่องนะครับอ่าโคกหนองนาสวนเกษตรพ่อเพียงที่เลอะลงมือปลูกไม้นี่ จะใส่กล้วยเป็นหลักโอ้โหได้แล้วอาหารแรงพี่น้องนะ เนี่ยพี่น้อง ปลีปลีเดี๋ยวขากลับมาจะมาหักเอาเนาะนะครับ สองปีเลยนะครับ พอตัดแล้วพี่น้องเนี่ยนะครับใช้ประกอบอาหารได้ ต้มจ้ำแจ่วกินกับปน หรือจะเอาไปเฮ็ดแกงนะครับแกงส้มแกงยังก็แล้วแต่นะครับปลีกล้วยนะครับพี่น้อง ถือเป็นผักชนิดหนึ่ง อันเดียวขากลับจังมาเอา ไปเบิ่งกล้วยกันเขาว่ากล้วยสุกอยู่ไส ไปดูไปดู นี่ก็ไม่ต้องสุกโอ้ท่อสามปีเลยพี่น้อง สามปีเลยนะครับปีนี้ปี อยู่ในตลาดหัวละห้าบาทไปพี่น้องเขาเรียกว่าหัวปีเนาะนะครับ หัวละห้าบาทนะครับเอาไปหนึ่งเสียปลาก็ได้ โอ้มาเขียบยายแก้วแฟมิลี่บริมาใกล้เลย ปลูกไก่เจ้าของโพด มีหมากอยู่ เดี๋ยวนะไปเบิ่งกล้วยกัน เลาะดูกล้วยก่อน ฮะ ไก่ยังพอท่านสุกนะครับ แล้วตัวนี้เลี่ยมมันลบเลยเนี่ยเอาออกจากแก้เจ้าหน่อยละ เดี๋ยวเจ้าหน่อยจะมาตัดนะครับ บ่ได้เตรียมเครื่องไม้เครื่องมือมามีแต่มาเลาะซื่อๆ เขียบพี่น้องเขียบ น้อยนา น้อยนาหรือนาน้อย ปลูกติดกับบ้านเขาเจ้าเลยนี่ปลูกติดบ้านหลานสาวเลย นะครับมีหมากกันเป็นน้ำมักจับ พี่พี่น้องโอ้ปีหลายอยู่ พี่ล่ะ พอตัดแล้วตัวนี้ พอตัดแล้ว มีแนวกินแล้วตัวนี้ พูดพี่น้องโอ้มีแต่ปลีกล้วยโอ้หลายหลาย เขียบบ่ทันแก่อยู่ ตาบ่ทันตี ถ้าตาตีนี่ก็คือแก่เลยล่ะ พูดอ่ะ โอ้ปีนี้ได้เป็นสิบสิบหัวพี่นี่พี่น้องปลีกล้วย พูดแม่บ่เลยจังซั่นก็ได้ นี่ ว่ามันได้เป็นหาบบ่ได้ปีนี่คันมารอตัดดีๆนี่ มันตัดให้ยายนงไปขายเนาะมื้อนั้นยายนงไปขายได้หลายอยู่ นะ กล้วยสุกตัวนี้ก็คือว่ากล้วยเจ้าสุก นี่ตัวให้มาหมุนป่าสิบ่ มันผู้บอกกับตาบ่เบิ่งบ่ ว่าแต่กล้วยก็ว่ามันสุกรถ ไปเบิ่งพี่น้อง อืมเขียบตัวนี้บ่คือจังโอ้บ่มันบ่เขียบ ผักกระถิน ว่ากล้วยเจ้าสุกว่าซั่นใส่ เห็นแต่ปีสุดบ่เห็นเขาว่าปีสุดบ่ ฟังบ่คัก นี่พี่น้อง นี่ก็ตัดอีกแล้วโอ้แต่เบิ่งอยู่นี่มันเป็นสิบสิบหัวแล้วตัวปีเขานี่ ครับพุ่นน่ะ ครับ สามารถเป็นผักได้เนาะพี่น้อง กล้วยเป็นพืช สารพัดประโยชน์พี่น้องกินได้ตั้งแต่รากจนฮอดดอก อ่ะแต่นี้ก็บ่ทันแก่ปานใด อืมมันก็ท่าน ถือกินดอกเห็นเห็นละเหม็น ดอกมะกะทันเหม็นเด้อพี่น้องนะ คิดว่า หมากใส่เกี่ยวเขาเนี่ย นะตัวนี้น้อยๆยังออกปีเสยเนี่ย แม่สิล่มแล้วลูกมันออกปีเสย ก็นอกกล้วยพี่น้อง เดี๋ยวคันหน้าใหญ่แล้วนี่ละ หานอกกล้วยไปปลูก นองงามๆนี่ แยกปลูกได้เลย นี่ยายแก้วแยกออกมาปลูกใหม่ ซ้ายปลีกล้วย กล้วยสุกเจ้าว่าซั่น มันคือบ่มี เลาะพี่น้อง ถือกินกล้วยสุก มันจะอยู่แถวนี้บ่ อันนั้นก็บ่ทันแก่นะนั่นก็ได้ พุ่นมีปีกเลยพี่น้อง อ๋อสิเมื่อเอากระตามาใส่อีกเลย เนี่ยพี่น้องโอ้มันสุดตั้งโดนแล้วตัวนี้ บ่ได้มาเลาะเบิ่งเลยพุ่นน่ะ จุดหมากมันหลอดนะครับที่จริงมัน นั่นสุดท้ายเขาก็ตัดแล้วเนาะจะปล่อยมันโดนเพราะว่าตัวนี้ก็สิเปลืองอาหารซื่อๆนะครับอาหารจะได้มาเลี้ยงหมากมัน ใส่กล้วยสุก คุณบอกว่าเครื่องหมูไปเลียดอยู่คุณบอก อ่ะเลาะพาพี่น้องเลาะเบิ้ง ต่าง เยี่ยมหัวเยี่ยมสวนน้ำ นี่พี่น้องเห็นบ่นี่ นะครับ ฝรั่งเกิดโลก พี่น้องแม่นบ่เลย ฝนเลียงหลาย อืมบ่ได้กินเลย ฉีดยาฆ่าหญ้าใกล้พุ่นมากนี่ พี่น้องเห็นบ่นี่ ห้องยาฆ่าหญ้ามา อายยาฆ่าหญ้าขึ้นใส่ดิ ของชาวทุ่งบริสุทธิ์เห็นบ่นี่ บ่เห็นเป็นหยัง อ่ะเลาะต่อ ว่าบ่ทันแก่ อันนี้ก็เหลี่ยมบ่ทันลบอยู่ นี่บ่ ลงไปเลียดอยู่นี่บ่ ลำต้นของเขาหลังจากตัดแม่ไปแล้ว ต้นมันก็จะสามารถเอาไปเลี้ยงสัตว์ได้พี่น้อง โอ้ยหมากทั่วปูมือนี่บ่แก่พี่น้องหมากบ่เต็ม นี่ต้นนี้ล่มเลยนี่ นี่นะปี ยอดปอดนี่เป็นปี มาเลาะมือนะ ว่ากล้วยสุกกล้วยสุกอยู่ใส่ ยายแก้วนี่พี่น้องเนี่ยมาทำความสะอาดเนี่ย ยายแก้วเฟอร์บิลี่มาทำความสะอาดนะมาตัด มาถางออก ค่าหกหลาย เอามะม่วงมาปลูกแซมน้ำ ใช่ ว่าตัวกันมาสิดอก นี่เขาบอกว่าปีกล้วยนี่บ่ <laughs> ฟังเป็นกล้วยสุก แต่เขาบอกว่าปีกล้วยเจ้าฮะ เนี่ยกำลังออกปีเลยพี่น้อง พุ่นปีหนึ่ง บักใหญ่อุ่นต้น เนี่ย ตัวนี้หาก็ถอกพี่น้องเพิ่งจะถอกเพิ่งจะออกหมากจะฝ่าตัดมัน ตัวนั้นตัดได้แล้ว ว่ามันได้เป็นหาบตัวนี้ แต่เฉพาะปีกล้วยนี่ โอ้ยสิแม่นปีกล้วยนี่แหละเขาว่า บ่แม่นหมากกล้วยสุกหรอก พุ่นพี่น้องมีแต่ปี โอ้ เอามาแรงเอา รถซาเล้งมาใส่เอาพี่น้อง เอาไปให้ แม่ยายนุ่งลงตลาดแรง อ่ะสรุปแล้วที่มันปีกล้วยเนาะบ่แม่นหมากกล้วยสุก <laughs> ตัดได้เลย ตัดออก อ่ะเขาคงซีเมนต์ปีกล้วยนี่แหล้วเนาะบ่แม่นดอกมะกล้วยสุก <laughs> โลกปีนี้น้ำหลายพี่น้อง ถ้าเขาเฮ็ดคลองลอกคลองมันนี่ก็มุมนี่ก็จะเป็น เป็นมุมที่ต่ำสุดนะครับ จะเป็นมุมที่ใส่เก็บน้ำเลย รับลอกเป็นคลองใส่ไก่มันนี่เนาะนะครับ มาจกเป็นสระสี่เหลี่ยมอยู่นี่ให้เป็นน้ำมาท่อนกันอยู่นี่ ลงมาจากเทิงพุ่นนะครับหน้าแล้งเขาก็จะมีน้ำใส่รอบสวน ข้างในเขาก็ปลูกไม้ผลครับปลูกเขาเนาะ มักมีมักม่วงลำไยเงาะเยอะเงอะยังก็ว่าไปนะครับ แทนการปลูกหญ้า ถ้าจะปลูกหญ้าให้งัวเขาคงจะปลูกน้ำร่องนะ อ่ะคลิปนี้เท่านี้ก็ต้องพี่น้องเนาะมาเลาะเบิ่งกล้วยท่าน ว่ากล้วยสุกก็ท่านแต่แต่บ่แม่นหรอกแม่เขาให้มาเลาะเบิ่งปีกล้วยแล้วปีกล้วยจะออกหลายหลายท่านเด้ นะครับปีกล้วยออกหลายท่าน บ่มันกล้วยสุกบ่ได้กินซ้ำ นะเดี๋ยวขึ้นไปเอารถมาใส่ปีกล้วย ตรงหน้าพี่น้อง เขากำลังเขียวสุดหูสุดตา ที่แอบสังกะสีอยู่นี่ก็ของ ร้านเคยร้านสาว โอ้ของสาวถุงยุงเทิง อันนี้ก็ท้องหน้าเพิ่นเนาะ เอาคลิปนี้เท่านี้พี่น้องคลิปหน้าพ้อกันใหม่สวัสดีครับ